เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense แบบถอดสมองนะครับ ถามว่าทำไมใช่ไหม เนื่องจากว่าถ้าให้พูดตามความจริงคือแบบว่า อีหยังวะ คือทุกคนดูอัปเดตมา mini update ไม่แน่ใจว่าทำ patch ไม่เสร็จหรือว่ายังไง ปกติเขาจะอัปเดตทุกวันเสาร์ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้มาวันศุกร์เอ้ยวันพุธสิ วันพุธก็คือเช้าพฤหัสแล้วน้องดูที่เข้ามา Squid Game เกี่ยวอะไรกับ toilet เว้ย แล้วดูเอา toilet ไปใส่บนหัว อะไรวะเนี่ยเฮ้ย Skibidi มึงเป็น Squid Game Skibidi เหรอ ดูดิ ก็แบบอะไรอ่ะ ดูดิ โหอันนี้คือตัวเติมนะ ตัวเติมที่เข้ามานะครับ เป็น Titan Octopus นะ ก็คือเลเวล1ประมาณนี้ อัปเกรดไปเลย จะแตกอยู่แล้วปุ๊บ อัปเกรดไป2,000 damage อยู่ที่7,000ยิงเป็น splash นะครับ แล้วก็ยิงค่อนข้างรัวนะครับ ยิงเป็น splash ก็คือแบบว่ากระจายนะ เห็นไหมว่าเนี่ย explosion เนี่ยเห็นไหมครับ กระจายนะ คล้ายๆแอตโตอ่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะ คือยิงตัวหน้าโดนตัวใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม อัปเกรดไป พี่มันประมาณแบบอะไรวะ คือไม่มีเหรอ มุกหมดหรือยังไง หรือคิดไม่ออกว่าต้องทำอะไร ตัวละครเยอะมากเลยในจักรวาลนะ จักรวาลอื่นก็ได้ เอาของดอม เอาของอะไรมาก็ได้ มีให้ทำอีกบานตะไทยเลยไปเอา Squid Game ยัดเข้ามา แล้วซีรีส์คือแบบว่าเขาแบบ คนเขาดูกันหมดแล้วอะเข้าใจไหมซีซั่น2เนี่ย ดูจนแบบว่า มันจะตก meta แล้วเนี่ย โอเค ไปอัปเกรด มันก็จะเป็นตัวยิงรัวๆนะ ยิงรัวๆยิงรัวๆแล้วก็ยิงกระจาย ก็คือ mechanic นี้มีแค่นี้เลย การ stun 5แค่นี้เลย damage ตันอยู่ที่ประมาณ 43,000นะครับ อัปเกรดไปแป๊บนึงนะพี่ขอดู cooldown cooldown 0.3 คือ cooldown เนี่ย ยิงรัวตลอดเลย พี่คิดถึงไอ้ตัวนั้นอะมันมีตัวหนึ่งที่แบบว่า ตอนเราเล่นเกมตอนเปิดใหม่ๆที่มันยิงรัวๆคล้ายๆตัวนั้นอะแต่นำมาเพิ่ม damage มันชื่ออะไรนะ พี่ลืมละที่มันยิงรัวๆใครจำได้พี่บอกพี่เลยนะ ไปอัปเกรดไป14,000แต่อัปเกรดแพงจังเลย อัปเกรดแพงจังเหมือน ultimate เลยนะ เหมือน godly เลย ไปไม่พูดเยอะอัปเกรดไปแล้วกัน ให้ดูคร่าวๆอ่ะ ขายตัวหนึ่ง ไป <laughs> โอ้ย เอาผู้คุมมา เอาผู้คุมมาใส่โถส้วมยัดเข้าใส่ในหัว แล้วก็คือได้แล้วครับ ตัวเติมมาหลอกเติมน้องๆที่ชอบ Squid Game นะ แบบว่าใครชอบก็โดนแบบว่าโดน dev เขาหลอกมาหน่อยนะครับ เติมเงินไป ช่วงนี้กำลังแบบว่าต้องการเงินอย่างหนักนะเขาทำ map ใหม่อยู่นะ อาจจะต้องใช้เงินเยอะ โอเคประมาณนี้ น้องคิดว่าเจ๋งไหมพี่ว่า เฉยๆมากเลย คือมันแบบว่า คือโอ้คือเอาเทถอดสมองต้องถอดสมองโอเคมันคือเกม Tower Defense แล้วกัน อย่าไปมองว่าเป็น Toilet นะ Toilet โอ้ย Skibidi Toilet ผมมาเป็น Squid Game ได้ไงเนี่ยดูปืนอ่ะถือปืนไม่เท่าไหร่นะถือปืนไม่เท่าไหร่ที่พี่หาเว้ยดูนี่ ดูนี่ไอ้นี่มันไอ Front Man มา เป็น Octopus เหมือนกันคือหัวหน้าผู้คุมทุกคนนึกออกใช่ไหม เป็น ร้านคาเมล่าใช่ไหม เหมือนป่ะก็คือร้านคาเมล่าเลยอ่ะดูดิแล้วก็ใส่หน้ากากทุกคนใครเคยดูSquid Game อ่ะให้นึกถึงที่หัวหน้าใส่หน้ากากอ่ะ นี่ <laughs> หน้ากากพี่เอกว่ะหน้ากากพี่เอกเลยไม่ใช่หน้ากากไอ้หัวหน้านะเหมือนหน้ากากพี่เอกเลยแล้วคือร้าน Cameraman ดูโมเดล ก็คือไอ้001อ่ะไอ้ที่ปลอมมาเป็นผู้เล่นซีซั่น2อ่ะ ก็คือร้าน Cameraman นั่นแหละพี่ว่าเหมือนมันเอาตัวเก่ามาใหม่นะตัวเนี้ยไอ้ตัวถือปืนรัวๆชื่ออะไรนะนึกออกใช่ไหม เออที่มันยิงรัวๆพี่จำไม่ได้ที่เป็นตัว epic อ่ะพี่ว่าไอ้ตัวนั้นเอามาทำเป็นไอ้นี่ Titan Octopus จริงๆคือเขาหมดมุกเลยพี่บอกเลยว่าเขาหมดมุกอันนี้พี่กล้าพูดเลยว่าเขาอะ เหมือนกับคนเล่นน้อยอะพยายามอยากจะหาอะไรมาพี่ก็ไม่เข้าใจนะเขาอยากจะคิดเยอะทำไมอะทั้งที่ตัวละครในจักรวาลไอ้เนี่ย Skibidi Toilet อะเยอะมากมีให้ทำแบบเยอะโคตรเลยนะถ้าทำตามเนื้อเรื่องอะหรือเขาไม่กล้าจ่ายเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่าพี่ไม่ชัวร์นะว่ามันต้องเสียลิขสิทธิ์แบบรายปีหรืออะไรหรือเปล่าหลังๆนี้เขาไม่ค่อยทำโมเดลเกี่ยวกับ พวกนั้นเท่าไหร่เลย ดูพี่ร้านผมก็กลายเป็น <laughs> ใส่หน้ากากโอ้โห มาดูคร่าวๆไอพี่ร้านไม่เท่าไหร่อ่ะทุกคนดูอันนี้คือเราเข้าใจว่าโมเดลมาจาก Squid Game ใช่ไหมอ่ะมาจากไอ Front Man มาจากไอผู้คุม แต่ไอนี่ มาไงวะ คือไอเนี่ยคือที่มาไงวะคือดูนะ เจสัน คือแบบเฮ้ยเจสันมึงมาไง เขาอยู่แบบ Squid Game เขาอยู่แบบ Squid Game แล้วเจสันมาไงทุกคนดู มันหาแบบจุดเชื่อมโยงกันยังไงวะกล่องเนี้ยอ่ะอันนี้คือกล่องนะกล่องใหม่พี่นึงบอกกล่อง Defense คือจะเป็นไอ Front Man หัวหน้าแล้วก็เจสันส่วนไอ Titan Octopus เนี่ยตัวเติม ประเด็นคือเจสันมายังไงดู ใส่หน้ากากเหมือนกัน เจสันมายังไงไอเจสันมาไงไม่เท่าไหร่ดูนี่ Transformer มายังไง คือแบบคืออะไรวะคือการเชื่อมโยงของ patch เนี้ย mini patch เนี่ยคืออะไร คือจะ Squid Game ก็ไม่ไป Squid Game นะไอเจสันนี่ก็คือแบบเป็นฆาตกรก็ไม่แบบเป็นกล่องฆาตกรนะนี่ครับกูยัด Transformer เข้ามาเลย Transformer หน้าหมาอีกดูหน้าหมาหน้าลิง คือแบบ ความเชื่อมโยงคือไม่มีเลยนะ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ มาเดี๋ยวมาเล่นก่อนเอาแบบทีละตัว เอาตัวไหนก่อนดี เอาเป็นไอ้นี่เลย เป็นไอ้นี่เลยตัวตึงปะ ตัวตึงมันเลย ไอ้ไททันเนี่ยขายไปหมดเลยไททันวางกับดักเนี่ยไป นี่นะ Titan Trap Man โอเคเป็นกล่อง defense ก็คือกล่องเกี่ยวกับการป้องกันใช่ไหมเวลหนึ่งทุกคนเห็นใช่ไหมว่า มันวางกับดักซึ่ง โคตรอ่อน กับดักคืออ่อนมากเลยเวลหนึ่งโอเคเอาตัวนี้มาเคลียร์ก่อน แล้วก็วางกับดักอย่างเดียว ไม่ตีครับวางกับดักอย่างเดียว โหแล้วพี่จะไหวไหมเนี่ยบ้านพี่จะแตกดูดิ ก็ไอ้นี่ก็ทีโพสโดนมาตันแล้วทีโพส คือแบบว่าโคตรฮาดูดิคือแบบกูยืนหลับเว้ยไอ้นี่มันกล่องฮาวะเนี่ยแพทฮาวะเนี่ย เอาทำมาฮาวะเนี่ยขายขำวะเนี่ย โอ้ my god Tower Defense ผมคนหนึ่งเขาหนึ่งหนีกันหมดนะ ทำแบบไม่ละเอียดเลยอะครับ พี่ขอ defense ก่อนนะ มันกล่อง defense จริงวะเนี่ย defense บ้านไม่ไหวแล้ว มันนี่มาขยี้หรือมาแบบว่ารีวิวเนี่ย โอเคแล้วใครวางขี้ไว้อ๋อพี่เจสันพี่เจสัน โอเคคือมันเป็นไม่ตัวไม่มี damage นะมีแต่ stun barrier แล้วก็ slow มา พี่อัปเกรดเป็นแบบตันๆเลยดีกว่า ดูว่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้บับเบิ้ลบีมันก็โหดนะเว้ยดูดิ บับเบิ้ลบีกี่โมง เฮ้ยมันฟ้าไอ้ตัวนี้นี่ว่า ไอ้ตัวอะไรนะ มันเป็นตัวแดงป่ะพี่จำไม่ได้ของในอีเวนต์ฮาโลวีนอะใช่ไหมเฮ้ยมัน spawn เออใช่ดูดิ โคตรเจ๋งทุกคนว่าไง spawn มาทีโห spawn กี่ตัวมันน่ะ โห เฮ้ยแล้วมันดักเฮ้ยมันดักเฮ้ยมันดักเจ๋งอยู่นะดูดิทุกคนดูนี่ พี่อยากดูตัวใหญ่มันดักได้ไหม ดูนะตัวใหญ่ ปึ๊บ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งดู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 อย่าเพิ่งด่าเขาเยอะดู เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะดูดิ เฮ้ยดักใช้ได้พี่ขอรอดูบอสได้ไหมไอ้กิจดูไอ้กิจมา wave 40โอเคเดี๋ยวพวกนี้โดนตายก่อน ดูไอ้กิจ wave 40นะทุกคนดูนะครับไอ้กิจมันจะโดนเราไหม ดูไอ้กิจมันโดนเราดักวะถ้าโดนดักนี่หายนะ มา ไอ้กิจมันมา wave 40นะรอแป๊บนึงนะมันเป็นบอสนะมันออกตัวหลังสุด เฮ้ยไอ้ Death Trap เนี่ยเจ๋งนะ เฮ้ย เอาไว้ไอ้กิจตายเลยเพราะมัน trap โหด เฮ้ย Death Trap โหดนะพี่ว่า2.5 ล้านถ้าใช้นี่ก็น่าจะแบบตึงจัดเลยนะ โหคือสุดยอดเลยพี่ว่ามัน ถ้า shiny อ่ะจะประมาณ3 ล้าน3 ล้าน 7ป่ะ โหดนะพี่ว่าไอ้ตัวนี้น่าสนใจขึ้นมาแล้วครับ น่าสนใจตรงกับดักที่มันแบบพออัพตันเนี่ย แล้วก็ spawn cooldown 7 วิพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ตัว buff อ่ะจะโหดกว่านี้ไหมพี่ว่าเอ้ยโกงมากเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจตัวนี้น่าสนใจจริงครับแบบจากใจเลยที่เล่นเล่นเกมนี้มา พี่ว่ากำแพงมันค่อนข้างแรงนะ2 ล้านกว่าเนี่ย ให้นึกถึง หลุมดำของ ควอนตัมอ่ะประมาณ5 ล้านใช่ไหมแต่ตัวนี้คือแบบออกถี่กว่าหลุมดำเลยนะ ออกถี่แล้วสามารถดักตัวได้ด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าดักได้ พี่ไม่แน่ใจว่าบอส wave สูงๆอ่ะบอสยากๆอ่ะดักได้ไหมถ้าดักได้นี่คือแบบ ตัว super OP นะ แล้วก็ mechanic ตัวนี้เดี๋ยวพี่จะอ่านให้คร่าวๆนะมันไม่มีบอกนะครับมันก็คือมันจะไอ้ขว้างกับดักมาใช่ไหมแล้วก็คือถ้าเป็นกับดักน้ำแข็งอ่ะ กับดักน้ำแข็งคืออยู่ไหนอ่ะนี่ไอ้โถส้วมที่โดนกับดักน้ำแข็งเนี่ย slow 80นะ ตึงนะตึงเลย slow 80นะคือ ตอนนี้ในเกมยังไม่มี slow ตัวไหนที่ถึง80นะครับ80นะถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็มันทำแบบ slow เนี่ย3 วิเลยส่วนไอ้กับดัก กระดูกใช่ไหมพี่ไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่อ่ะ คือน่าจะ แบบมันทำให้ดักด้วยปะไม่ใช่ slow ป่ะแต่ไอ้กับดักน้ำแข็งน่าจะ slow เนาะเฮ้ยแต่ทุกคนพี่ว่าใช้ได้เลยครับ อย่าเพิ่งไปดูถูกมันอย่าเพิ่งไปมอง Squid Game ข้างหลังไม่ต้องมอง Squid Game มองตัวนี้ก่อนเลยเฮ้ยใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ครับ ถ้าวางเยอะๆอ่ะพี่ขอลองดูวางได้กี่ตัว อ๋อวางได้2เหรอเอ้ยวางได้เยอะเฮ้ยทำมันเล่นเดี๋ยวก่อน เฮ้ย วางได้เยอะนะ ไม่มีแบบว่าจำกัดนะเนี่ยแสดงว่า โห ไม่ต้องเดินเลยมันเนี่ยขอลองดูดิวาง auto ดิ ขอลองดูอะมาดูด้วยกันดิว่าถ้าวางประมาณอะเอาแค่กี่ตัวดีทุกคน4ไหม4เนาะ อันนี้พวกนี้ออกไปก่อน4ทำเป็นเล่นเฮ้ยทำเป็นเล่น มันจะดักแบบ ช่วยป้องกันจริงdefense จริงแต่ช่วยป้องกันอะเอาง่ายๆมีคนนึงเป็นแนว defense ใช่ไหมสาย support งี้เหรอ เฮ้ยแต่ตัวนี้น่าสนใจเลยครับน่าสนใจจากใจจริงเลยน่าสนใจ ใช้ได้แล้วก็ spawn ในตัวนี้มาด้วยเคียวฟาด damage น่าจะได้มาจากไอ้เคียวกับกำแพงเนาะ อ๋อมันดักใช้ได้เลยแล้วก็ stun โอ้การ stun โคตร โคตร very easy เลยทุกคน การ stun 2ไม่หน่อยอ่ะเอ้ยลืมดูจุดอ่อนอ่ะ จุดอ่อนมาเลยเนี่ย การ stun 2นี่คือถ้าโดน stun ก็คือไม่ได้วางดิ โห มีจุดอ่อนอยู่นะจุดอ่อนเยอะด้วย2วิเนี่ยพี่ว่าไอ้สองทีเนี่ยการ stun น้อยไปมากเลยนะ แล้วก็ไหน slow มันบอกว่า50นี่0 1 50ทำไมพอพี่อัพตันแล้วมันไม่มีอ่ะ มันน่าจะเป็นนับ slow จากที่พี่บอกเนาะเป็นไอตรงนี้นะครับ เนาะประมาณนี้ ขอดูพี่เจสันไหม พี่เจสันแบบเอ็งมาไงวะ เขาเป็น Transformer กันกับเขาเป็นไอ้ Squid Game เจสันมายังไงอะ ฮะวางกับดักเหมือนกันเหรอ เอาเจสันวางกับดักอันนี้นะอันนี้เห็นไหมอันเนี้ย น่าจะของเจสันนะ ของเจสันนะเจสัน slow 70เลย โอ้โห เจสัน slow 60เลยเหรอครับเฮ้ยทำเป็นเล่นนะหาง่ายสุดเลยนะตรงเนี้ย เจสันมันmechanic มันคร่าวๆคือที่ไม่มีบอกใช่ไหมก็คือไอเนี่ยกับดักของเจสันเห็นไหมที่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมก็คือมันทำให้ slow 70นะ slow ใครมาโดนเนี่ย slow ประมาณ3วิก็คือ ถามว่าดีไหมเหรอ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่พี่ว่าเจสันก็ได้ส่วนนี้มาเลยไอ้ Front Man จริงๆมันก็ไม่ใช่ Front Man นะเอาเก็บปุ๊บแล้วก็ตันจะมี octopus ขึ้นมาอยู่บนหัวนะครับเห็นปะ ก็คือเป็น large camera ใส่หน้ากากเป็นโมเดลคล้ายๆ Front Man นะในหัวหน้าไอ้หมายเลข001นะครับผมใน Squid Game ตัวนี้คร่าวๆก็คือมันทำให้แบบว่า stun อะ ที่พี่ว่าน่าสนใจนะที่พี่ดูนะน้องดูนะครับนี่ stun 10วิ10วินี่นานนะ พอๆกับเจ้า คิง ดิวแมนไอคิงดิวแมนอะ stun 10วิ ก็ดีเลยแล้วก็ พี่ไม่แน่ใจขอดูอีกทีหนึ่ง เลเวล1อ๋อเลเวล1 stun 3นะครับพออัพตันจะ stun 10นะครับผมประมาณนี้ stun 10 stun 10นี่คือ นานอ่ะพี่ว่านานตัวนี้ก็น่าสนใจตรง stun 10นี่แหละน่าสนใจตรงที่มัน stun 10นะ ก็คือมีที่น่าสนใจคือ stun 10เลย ก็คือเป็นแนวแบบป้องกันเลย damage ไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่มีไอตัวนี้คนเดียวอะ Octopus Cameraman อะ ที่ damage มีอยู่ 50,000นะครับ ตัวเนี้ย พี่ว่า shiny อ่ะ ถ้าใครได้ติด meta เลยพี่ว่า meta มาแน่แล้วดูเคียวพี่ ดูนี่ดูเคียวพี่นี่เห็นเปล่ามันออกมาแบบเยอะมากเลยอะ เฮ้ยพี่ว่าตัวนี้น่าสนใจแล้วดูกำแพงพี่ดิ คือดักแบบ โหมันสร้างได้ทั่วเลยนะ เดี๋ยวก่อนน้องเห็นไหมว่าพี่อัพตันอ่ะ มันวง AOE มันถึงนี่เห็นไหมครับ แสดงว่ามันสามารถสร้างกำแพงอ่ะ ได้ทั่ววงมันเลย ทั่ววงไม่ใช่วง AOE สิพี่พูดผิดทั่ววงรัศมีมันนะครับเห็นไหม เดี๋ยวพี่ลองวางตัวหนึ่งตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้นะ ปึ๊บ พี่อยากดูว่า มันจะสร้างแบบเต็มไหม ผ่านไปสักพักหนึ่งอะเต็ม ไหมเนี่ย เต็มในตรงที่ว่างเนาะตรงทางเดินใช้ได้เลย <laughs> ส่วนตัวนี้ก็คือ เอาไปขำอะเอาไปเล่นขำแล้วกันคือเขาทำมาขายอะ ไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ แต่รู้สึกขัดใจตลอดกับโมเดลอะคือเข้าใจว่าเขาพยายามอยู่ว่า ผู้เล่นมันหายไปเว้ยคนเล่นมันหายไป พยายามจะหาอะไรดึงดูดมาแต่พี่คิดว่าเขาลืมอ่ะ ลืม เป้าหมายหลักของเกมมันอะว่าทุกคนที่มาเล่นเกมเนี้ยเขารัก Skibidi Toilet เว้ยคุณต้องคิดตรงนั้นก่อน คุณทำมาเป็นพื้นฐานคือ Skibidi Toilet คุณไม่ต้องไปใส่หุ่นยนต์ Transformer ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะอาจจะเป็นแบบว่า collab บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ พื้นฐานควรจะต้องเป็นเกี่ยวกับ Skibidi Toilet อะเฮ้ย Toilet อะเด็กๆเขาถึงจะแบบว่าและอย่างนึงก็คือ มัน up แต่ตัวเกินไปอะ แล้วก็สายฟรีอะเล่นยากคนที่เขาเด็กๆอยากมาเล่นสายฟรีตอนเนี้ยมันไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรที่เขาจะเป็นเล่นได้อะอย่างอันเนี้ยก็คือต้องใช้ gem ซื้อซึ่งเด็กๆก็คือ ก็บางคนเขาไม่มี gem เยอะใช่ไหมเขาอาจจะไม่มีตัวดีหรือตัวนี้ต้องเป็นตัวเติมหรือเอา gem ไปซื้อเขาก็เห็นไหมมันก็คือการลงทุนดิ คือมันไม่มีแบบว่าโหมด เล่นแล้วแบบว่า มีโอกาสลุ้น ได้ตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า ลงโหมดแล้วได้กล่องที่กล่องเปิดตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโดยที่แบบลงไม่ยากเด็กๆเขาถึงจะแบบน่าจะมากลับมาเล่นเยอะนะพี่ว่าเขา น่าจะดึงดูดยากอ่ะเขาก็เลยพยายามทำจนมันหลุดโลกไปแล้วเนี่ยเป็นแบบว่าหุ่นยนต์อ่ะแต่พี่ก็จะพยายามอัปเดตนะอัปเดตมันใหม่ตลอดนะครับผม ก็คือก็น่าจะยังเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเกมมันจะเจ๊งนะ <laughs> ทุกคนก็ ไว้แค่นี้ประมาณนี้เลยแต่คือแบบว่าเจสัน เองมาไงวะเนี่ยเขาแบบว่าเป็น Squid Game แล้วก็เป็นแบบว่า Transformer เข้าใจนะหุ่นยนต์เนี่ยมาสักพักแล้ว อ่ะ Squid Game ก็มี2ตัว แต่อยู่ยัดเจสันเข้ามาเกี่ยวยังไงเนี่ยฮะไททันเจสันเอ้ยไม่ใช่ไททันเจสันดิ Trap Man นะใช่เจสันมาดูคนพี่ว่าเจสันนะ แล้วดูเจสันไม่ถือดาบด้วยนะใช่ไหมต้องถือดาบยาวใช่ไหมแต่เป็นเจสันอะไรเจสันถือกับดักครับ กับดักโอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย